ก็วันนี้ผม joker 15นะครับอยู่เกม HoN นะครับผม ก่อนไปดูคลิปนะครับ ขอชี้แจงประมาณ 4-5 ทีนะครับ เกี่ยวกับ HoN เก่า HoN ใหม่ Reborn นะครับ ก็มีคนสงสัยว่าปิดจริงหรือเปล่านะครับอันดับแรกปิดจริงนะครับ วันที่ 4 ธันวานี้ก็คือพรุ่งนี้แต่ไม่รู้ช่วงเวลานะครับ ว่าจะปิดกี่โมงครับ ปิดเที่ยงคืน 10 โมงเที่ยงบ่าย 2บ่าย 3ไม่รู้เวลา เอาเป็นว่าไม่เกินวันที่ 5 นะครับ ก็คือปิดนะครับเขาไม่ได้บอกเวลาไว้โอเคนะจริงๆก็คือคลิปนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ลง HoN เก่าหรือเปล่า จริงๆพรุ่งนี้อยากจะลง Reborn เลยนะครับ แต่ว่า replay Reborn เนี่ยมันดูไม่ได้ว่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็เอาเลขมาใส่ อันนี้คนส่ง replay มาใช่ไหมเราคัดลอกไปวางนะครับ เนี่ย เนี่ยมาขึ้นแบบนี้แปลว่าดูไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างในเกมนะครับ ในเกมนะฮะเดี๋ยวผมจะ ให้ดูแล้วกัน ดูไหนดี ดูตัวอย่างครับนี่ตัวอย่างอันนี้นะเดี๋ยวลองพิมพ์ชื่อแบบ ใครสักคนนี่เมจิกนะครับ มาดูนะเมจิกแบบ เมจิกปลอมใครก็ไม่รู้ <laughs> โอเคสังเกตว่าคนนี้เล่นเมื่อ10 ชั่วโมงที่แล้ว1 day 3 day ว่ากันไปใช่ไหมเห็นตัวเลขว่า ดูหลังสกอร์เนี่ยถ้าอันไหนเนี่ยแม่งขึ้นว่า 0.02 0.01 เนี่ยแปลว่า replay มัน bug มันดูไม่ได้ไอ้41นาทีเนี่ยดูได้ ถ้าเป็นเวลาจริงที่เราเล่นเนี่ยมันจะดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกรอก อันที่2ก็ได้นะครับเนี่ยอันที่2เนี่ย14 14อะไรทุกอย่างมันจะย่อให้นะครับ อันที่2แล้วกันนะครับ1453972กดหาดูนะไม่ขึ้น แล้วต่อมาลองดูอันที่ขึ้นเป็น41นะครับ41นาทีนี่นะครับ1346686แล้วกดหาดู อย่างเงี้ยคือดูได้เห็นไหมดูได้ไม่บั๊กก็กดดาวน์โหลด replay นะครับแล้วมันก็จะเด้งมาหน้านี้แล้วกดดูได้เลยนะครับก็คือ เนี่ย มันบั๊กค่อนข้างเยอะคนที่ส่ง replay มา HoN Reborn เนี่ย ดูไม่ได้สักคนเลยนะผมไม่รู้ว่ามันแบบเห็นไหมอย่างไอ้คนเมื่อกี้เนี่ยเป็น10แมตช์ดูได้อันเดียวนะครับ มันไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันไม่รู้ว่าจะแก้ตอนไหนแล้วดูได้ตอนไหนผมก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้ <laughs> ผมก็ไม่ได้สต็อกคลิปไปเลยนะครับ ถ้าดูไม่ได้แล้วคงต้องแบบ เล่นเอง <laughs> หรือไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะลงอันเก่าอีกสักแมตช์ก็ได้เพราะว่ามันเป็นวันที่4อยู่นะ ใช่ไหมอันนี้ก็จะไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ทำคลิปไว้หรือพรุ่งนี้ก็อาจจะลงอันใหม่ไปเลยนะประมาณนี้แหละก็ชี้แจงไว้เฉยนะครับ สำหรับ replay ของเราต่อไปก็ทำ HoN ใหม่ยาวไปแล้ว HoN เก่าปิดไปละเอาไปไหนช้าง นี่ช้างเจอหมีโอ้ยตัวเท่ากันเลยโอ้โหสวย เนี่ยกลับล่างก่อน โอเค Wildsoul ครับก็ patch
กำลังไปช่วยแล้ว
นู่นนะครับ ปรับมาลูกหมีโหดแล้วก็ nerf เล่นได้แป๊บเดียว nerf แล้วก็เหมือนมี bug ก็ปิดไม่ให้เล่น และอันใหม่ก็ยังไม่มี ก็กลายเป็นว่าได้เล่นกันแป๊บเดียวนะครับอันใหม่ก็ยังไม่มาครับ Wildsoul คนเลี้ยงหมี แต่ผมว่าเดี๋ยวก็มา เพราะว่าการเลี้ยงลูกน้องเลี้ยง unit ที่เป็นหมีมันเป็นเอกลักษณ์เป็น signature
I have survived many.
ก็คงน่าจะ เก็บไว้แหละ แต่คงมา คนก็เล่นอยู่ประมาณนึงนะ คนเลี้ยงหมี แล้วที่ดู Hon Reborn stack creep ได้5 กองอะ่ะ
ศัตรูหายไป
แล้วหมีมันเอามาดึง creep ได้สะดวกแบบนี้นะครับ Hon ใหม่โอกาสเกิดไวกว่าเนี่ย
ศัตรูหายไป
creep เยอะกว่า
On the trail!
ก็ฝั่งเราครับมีเบเฮฟริน เคนนะครับแซนแล้วก็ Wildsoul ฝั่งข้ามครับมีช้างวินดีมีเต่ามีบูสแวกนะครับ แล้วก็มี เลเวนาว
Easy.
ฟาร์มไปก่อนนะครับ skill หนึ่งก็คือกดเรียกบูบูออกมานะครับ ก็คือหมีมันนะ นี่ skill สองกดใช้เพื่อทำให้ตัวคุณและหมีได้รับ buff ตีไว แล้วก็เคลื่อนที่นะครับนี่มาแปลงร่างครับ ulti แปลงร่างเป็นหมีแล้วก็ตีปาบ นี่ครับถ้าศัตรูเดินหนีไปก็กลับร่างมาแล้วก็ตีไก่ ร่างหลักเป็นตีไกลนะครับแปลงร่างเป็นหมีเป็นตีใกล้
On the trail!
ก็ ulti มันแปลงกลับได้
I don't like trespassers.
เฮ้ยเต่าเฮ้ย เต่าลงมาคิวว่ะเห็นได้ไงวะเต่าอ้าว <laughs> ไม่ได้ตายแทน โอ้โดนเด นะครับ skill สามก็ เป็น skill passive ทำให้
I can do it!
Wildsoul อ้าวไม่เปลี่ยนร่าง ulti มาฟาร์มแล้ว ดูเลือดบ้าไปนะ กระทาฟ้ามันเคย ให้ใส่ไอ้บูบูแบบออกไปตีได้นะครับแล้วก็มี skill เพิ่มใช่ไหมตอนนี้ไม่มีแล้วมั้ง กระทาฟ้า ก็หอกออกห่างไปได้แล้ว
ศัตรูหายไป
เพราะว่ามันเอาหมีมาเล่นกันอย่างเดียวนะแล้วก็
ศัตรูหายไป
หมีตายก็ไม่เสียอะไรไง มันเหมือนกลายเป็น ฮีโร่ตัวที่6 <laughs>
เข้าปะทะตรงนี้
เอาอ่ะเจอช้างอ่ะแต่ว่าฟาร์มไม่เสียเลือดเสียเนื้อเท่าไหร่ครับเพราะว่าเอาบูบูแทงได้ ไปไหนอ่ะช้าง ไม่เปลืองดูดเลือดด้วยนะครับผม ยังไงจ้าเอ๋อุ้ยเร็วนอมาครับโดนลุมอยู่โอ้โหตายเลยว่ะ โอ้นอแม่งตีแรงครับช้างสายสวนอยู่ เป็นตูม เต่ามาครับโอ้โหตายหมดว่ะยังไงเต่าฟินมีรีเจน
ศัตรูหายไป
เจอไล่อยู่4ตัวครับฟิน รองเท้าไม่มีด้วยโอ้โหนอมีรองเท้าครับปา skill โดนอีกแล้วเต่าเกี่ยวใบโอ้โห โดนทุกอย่างนะฮะ อ่ะก็8เท่า ไป
Naturally.
นี่แพนด้าเอ้ยนี่มีแพนด้าตัวน้อยตามหลังด้วย นี่ครับอยู่ไกลเห็นไหมมันจะสัญลักษณ์ปลดอาวุธขึ้นก็คือตีไม่ได้
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
I can do it.
นะแปลงร่างไป เนี่ยครับล่ามันก็จะมีชาร์จของมันนะครับเนี่ย ถ้าหมดชาร์จก็คืน แต่ก่อนหมดเราก็กลับร่างได้ครับมันก็สะสมชาร์จใหม่ นะนี่ก็ดีกว่าหมา ติด cooldown
Naturally.
ปาบสวย ฟาร์มไปอุ้ยข้างบนโดนว่ะ มันตัวปลาต้องฟาร์มไปก่อน บูบูก็ใส่ item ให้มันได้นะ เหมือนฮีโร่
They might be bigger than me, but I'm not scared of them.
ตัวหนึ่ง บูสแวก แปลงร่างไปสโลว์เฮ้ยทีเดียวเฮ้ยสวยอยู่แซน เอาเรื่อง ฟาร์มไปเรื่อยๆเอาเป็นดาบแดง นะครับดึงคลิปมาฮะแล้วก็แปลงร่างนี่ แปลงร่าง skill ปั๊บกลับร่าง
I can do it.
มารอแซคคีป
I've had enough of you!
แล้วมีไปดึงนะฮะ มีไปดึง creep แล้วก็ดึงกลับมานี่
Naturally.
double stack ไว้นี่น่าจะเล่นช่ำอยู่เนี่ยเล่นบ่อยน่าจะเล่นบ่อย เพราะว่าการหุ้ยไอ้เหี้ยงั้น ulti เกี่ยวหมีหรอเต่าเกี่ยวหมีเลยครับผม ดู timing การ stack creep การดึงอะไรของมันนี่ น่าจะเล่นบ่อยเล่นเป็นนะครับ ช่ำอยู่ข้างบนว่าไงโอ้ยช้าง ulti บัม เอาครับเคนอยู่ช้างเข้ามาทีเดียวป้อมแตกพอดีแล้วเลวานอร์มาเคนกระชากช่วยครับลงมาตีฟินต่อแล้ว Wildsoul กำลังช่วยฟินผู้ส่วนตายมาแล้ว มา Wildsoul มาครับมีแค่ดาบแดงอยู่ตอนนี้ ไป ดึงบูบูกลับมา นี่ตีห่างๆไว้ก่อนปั๊บ
Absolutely.
นี่ครับเอาหมีไป slow นี่เอาหมีไปไล่ หมีไปไล่เลวานอร์ครับอยู่ไกลไปตีไม่ได้เคนกระชากมา
Think
ตีไกลๆไปก่อนนะครับจะโหเจอวินดี้วางหนังสือไปไหนเลวานอร์แปลงร่างทีเดียวอุ้ยเฮียนอแม่งแรงกว่าว่ะแต่ปิดตำนานเนาะ ปิดตำนานได้500มันอยู่เยอะไงมันอยู่4ไง ก็ได้แค่เย่ๆก็เอาสูสี่ฮะ13 14ต้องรอของไว้ แล้ว carry เราเยอะจังวันนี้นะ2-3 ตัว รอเกริด มาแล้ว
I can do it!
มาบูบู เทว่าแพนด้าใส่เกราะ ไปชุดเกราะแล้ว
Say hi to my BFF! Easy!
ยูอาร์เคนยูช้างมานะครับแล้วป้อมตีด้วยครับน่าจะได้ครับฟิน ทีเดียวเอาไอ้ไวโซได้คิวเฉย อยู่ไกลอย่างวะเนี่ย กดเห็นต่ออีกที ระวัง ไปเคนจ้าเอ๋โอ้โหกดเหตุไปเอาวินดีครับเจอวางหนังสือใบสวนนะไปครับ โอ้โหเพื่อนเติมช้าเอาแซนอันตีลงมาใส่วินดี้แล้วตีโอ้โหโดนใบฮะเต่ามาเกี่ยวสวนไปครับแต่โดนเกี่ยวอยู่เต่ายิงฟรีเอ้ยแตนเอาล่อนะครับแล้วช้างสไลด์ขึ้นมาว่าไงฮะแล้วช้างอันตีโอ้โหดูดิ โอ้โห ยังไงเอาวายโซมาแล้ววายโซมาแล้วจ้า รู้สึกเพิ่งมาครับฟินตายครับมาเหลือ 1-1 กับ บูสแวกเรียบร้อย สวยอยู่ แหม่นัวบวกกันนัว
It's GG.
ช้างอันตีดีมากครับมันคอให้บังคับมาตีมัน ระยะค่อนข้างไกลนะครับ เสมอ เอาเป็นแยกล่าง เจอช้างทุกตา
Easy.
Easy เหรอ easy easy
The forest is my home.
อ่ะตามต่อครับ เอาหมีไปรอสแต็กคลิปใหญ่ นี่
Absolutely.
เลี้ยงตัวเองไม่ต้องมีซับคอยดึงคลิปให้ดึงเอง ดึงเองนักเลงพอเอ้ยวินดี้มาไหมวะโอ้ออก PK เลยเหรอวินดี้ เดี๋ยวรอกดเฮดอยู่ครับ เอ้ยเคนทีเดียว นี่ตาวนเอาอะไรวะ
I've had enough of you!
เอาอะไรบ้า เอามาตีเลยว่ะอุ้ยโดนใบ ไปเฮตันแล้วครับ แต่เย็นป้อมเขา <laughs> รอฟินมาแล้ว
I can do it.
ดูดเลือดไอ้นี่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยดูดเลือดแรงอยู่เหมือนกันนะ คือไม่ต้องมีแบบดูดเลือดไม่ต้องมีกันไม้เลยอะคือมันตีแล้วเลือดไม่ลดเลยอะ เนี่ยฮะมันมีดูดเลือดในตัวนะครับ อ้าวไง เดี๋ยวนอ
Naturally.
ป๊าบโดนเบเฮว่ะเต่าเกี่ยวสอง Wildsoul มาตีช่วยครับป้าโอเคเก็บนอไว้ได้เต่าว่าไงเต่ายึกยักยึกยักโดนนะ Wildsoul เก็บไปสอง ไป ตีป้อม แต่ ดูดเลือด skill 3ต่อนี่ skill ตัวทำให้ Wildsoul อ่ะ กำลังอ่านเลย <laughs> ทำให้ไวโซตามฟู5%แล้วก็อะไรบูบูดูดเลือดอะไรวะ
I don't like trespassers.
อ๋อทำให้บูบูได้รับความสามารถดูดเลือด 25% แต่มันก็ดูดด้วยเนี่ยเห็นไหมเอฟเฟกที่เลือดตามมาท
I can do it.
ี่ตัวมันเนี่ย ความชิวอะ stack creep ไปก่อน นะ stack ทันไหม อ๋อเป็นคอนสตันนะครับผมนี่พอดี จังหวะเดินไปพอดีนะ
On the trail.
แบบขาดเหลือวินึงนี่ไม่ติดเลยนะอ้าวไม่ติด <laughs> ไอ้เหี้ยวิเดียวไอ้เหี้ยดึงไม่ติดได้ไงวะ
I have survived for many years here.
แม่ ก็เดี๋ยวชมเลยโหแม่งคำนวณเป๊ะแบบวิสุดท้ายเลย57วิเลยอ่ะโอ้โหไอ้สัตว์ ดึงไม่ทัน
Think you're better than me?
ไม่เป็นไร
Easy.
ครับอย่างนี้บวกเราก็แยกร่างตีไกลไปก่อน นะฮะจังหวะตีฟรีก็ยังไม่ต้องแปลงร่างเลยฮะ นี่ครับแยกร่างโอ้โหเฮตันสวยนอมาคอยแปลงร่างครับจะสู้แล้วไปชิดก็คอยแปลงร่างไปไหนแล้วไปนอป้าบเอ้ยไปนี่ครับกลับร่างแล้วตีไกลสวยอยู่ไปเต่ามุดหนีแล้วบิงออกไปได้ ครับ แม่ง มาไล่ไม่ทัน ปากกระดองนี่ไปแล้ว
It's GG.
ดึงเอาตายอยู่ดี กูดาวอะไร30วิ อ้าวลงมาสู้เลย ไปไหนโอ้โหจะมีตุยไปแล้ว กลับบ้านก่อน โอ้ไม่ต้องกลับหรอกเดี๋ยวมันไปตีคีแป๊บนึงเลือดก็เต็มหลอดแล้วเนาะ หมีก็รอคูดาว
Naturally.
เอาเป็นดาวน้ำแข็ง โอ้ฟาร์มไวอยู่เนี่ย16 นาทีของ มีแบบ 2-3 ชิ้นแล้วอะ ฟาร์มไวอยู่ นี่ไม่มีคน sup ปะเนี่ยถ้าแบบมี sup คอย stack creep ให้ในป่าก็จะสะดวกกว่านี้ ก็ยังออกมาเก๊งบ้างครับนี่ได้คิวตั้ง12ตัวละ ไม่ได้ฟาร์มแบบโลกลืม ฟาร์มลืมโลกเฮ้ยดูเต่าเปิดสะท้อนนอไว้นอสะท้อนลงช่วยหน่อย <laughs> โอ้ไม่ลงมาขัดเมื่อกี้นี้หน่อยอะเผื่อล้อนะเบเฮมาตามได้ทีหนึ่งเคนตายครับผมมาแต่ฟินเก็บวินดีไปได้ ไป
Absolutely.
โอ้มานาก็ใช้ไม่เยอะเนี่ยบัตรชดงบัตรชดิตแหละมันก็ไม่มีเขานะครับ
Say hi to my BFF.
ก็มานาพอ เนี่ยใช้มานาน้อยมาก คือเลือดก็ไม่ต้องพกมานาไม่ต้องพกตัวนี้ นะ ชิวๆสวย skill 2ใช้แค่80หน่วยนะครับตรงกันตีใช้5หน่วยเหรอ skill 1ก็ดึงมาไม่ได้เสียอะไร ยกเว้นเรียกใหม่นะครับซึ่งไม่ตายเฮ้ยเบเฮตานให้สวยอยู่ครับแยกล่างไปไหนนอเฮ้ยลงโดนเบเฮอ้าว ไม่รอดนะผมเจอวินดี้ใบครับเต่ามาเกี่ยวเบเฮไม่รอด ไวโซใบนี่ฮะตีไกลนี่อยู่ไกลก็ตีไกล เฮ้ยเต่าบากระดองหนีไปแล้วปุ๊บ อะไรใคร อาบาบูแซก ตีป้อมมาครับ แปลงร่าง แล้วช้างโอ้โหสไลด์กลับมาอุ้ยโอ้โหช้างชนหมีกระเด็นเลยเฮ้ย แล้วยังไงหมีจะตายหมีตายแล้วบูบูโอ้บูบูกูตาย นะเต่ามาตอดเล่นๆยิงเป้าไมเฟน ออกเป็นฟอร์ดวูโอ้ยโอ้โหดูดิครับดูดโคตรสวยช้างอันนี้แบบโดนขาดว่าเฮีย skill หลุดได้ไงวะเจอฟินยิงติดอ๋อเนี่ยติดมินิสตรงสตาร์ทเนี่ยหลุดดิเอามา เอาไงครับจะตายเอ้ยโดนไม่รอดแอเอา ตายจนได้ปิดตำนานเอ้ยฟินกลับไปไหมเพื่อนฟินอันนี้พายุเฮียพายุหลบ skill โคตรสวยเลยวินดี้ <laughs> ตายอยู่ดีเฮียกำลังจะโดน skill เต่าเลยโอ้โหไม่น่าเลยน่าจะ กลับกันบ้างนะครับ ไม่คุ้มเลย สกอร์ก็32 กับ 29นะครับ เราเกิดแป๊บ ไป เตรียมออก น่าจะมือใส่ฟ้าต่อ เอามาครับเอ้ยนี่เพื่อนพายุ ไหนออกมาพายุช่วยเคนยูฟินยิงไปอ่ะฟินเก็บช้างไปได้ แล้วไวโซกำลังดันมา ฟินซูมเอ้ยสวยอยู่เพื่อนเอาไหม ไปไหนฮะนี่ฟอร์ดวูฟจับขาเรวนอไปฮะนี่ตีไกลแจ๋ว โอ้ไกลก็ได้ใกล้ก็ดี ตีใกล้ก็ดีไกลก็ได้เอาเต่า มาตอนเล่นไม่มีอะไรแต่แซนจะตรุย
You're better than me.
มาดีป้อมไหมครับ เต่าโอ้ยมีตาย ก็คือดาวไม่นานครับแค่30 วินาที รอแป๊บหนึ่ง ถ้าเอาของใส่หมีได้ก็จะเก่งอยู่หมี แต่เอาให้เราให้ของเราเต็มก่อน6ช่อง ถ้าของเราช่องเต็มค่อยให้หมี
Naturally.
อ้าวออกทวิมเบดเหรอวะ วิงโบอ๋อ น่าจะวิงโบ ยังออกไม่เสร็จ <laughs> นึกว่าจะออกมือสายฟ้านะครับ ไปต่อ เคนยูเว้ยโอ้โหช้างไซส์ออกไปแต่ไม่พ้นนะครับนี่ครับ Wildsoul ยิงฟรีเพื่อนพายุช่วยช้างครับทีเดียวเซตเคนเจอเต่าเกี่ยวครับฟอร์ดวูฟจับขาแล้วปลากระดองสวนกลับไอ้ยะ ลงอ้าวโอ้โหลงหลังด้วยนะนึกว่าไม่ลงอ้าวไปไหนนี่ลงอ๋อลงมาโดนดีฟินพุยิง เอาบาแลกดีกว่า ฉันบอกทำอะไรอ่ะ เรียบร้อยครับบาแลกล่าง เอามีแทงไหมจะแตกแล้ว โอเค โอ้โดนสโล อาทีมาตีสโลส่วนเหมือนกันฟอร์ดวูฟจับขาไว้ยิงโอ้ยเจอช้างกันตีขาดว่าวโอ้โหแม่บูแบกตายแล้วโอ้ช้างกันตีสะท้อนสวยเลยครับโอ้ เนี่ยช้างมันมีแค่พีเคกับสะท้อนเองนะ ช้างโหดจริงแผ่นเนี้ย อันตีโคตรดี นะครับรอเกิด มา ว่าไปก้าง
เข้าปะทะตรงนี้
เขี้ยวประทะตรงนี้อ้าวเคนยูช้างเลยครับโอ้โห นะช้างนี่ชอบยิงเคนบอก <laughs> เฮ้ยโอ้โหกระชากจะมานอนฟาดลงมาพอดีเก็บนอไปได้ แฟนบอกทำอะไรอ่ะ นี่มีการคิงคากันอีกแล้ว ออกเป็นค้อนสันใหญ่เลยนะครับโอ้โหวินดี้โอ้เจอฟินซูมล่วงครับ เหลือเต้าตัวเดียวฮะ บรรยากลางน่าจะแตก แต่มีการซื้อเกิดนี่ เกี่ยวอะไรอ่ะอุ้ยดูดิช้างมาแล้วบ้าโอ้โหเฮ้ยโคตรแรงช้างเก็บหมดช้างว่าไงช้างโอ้โหดีของเยอะไม่งั้นช้างเก็บหมดอ่ะเนี่ย
โจมตี
ปอดวูฟจับขาไปไหนบูสแวกนี่เจอคอนตันเข้าไป เก็บไป3ครับ ถ้าของน้อยในช้างเก็บหมดไปแล้วเนี่ยดีของแม่งจะแบบ3ชิ้นใหญ่ไปแล้ววะ อ่ะไปจบเลย นี่ก็ฟาร์มบ้างบวกบ้างก็โอเคนะครับ บางทีฟาร์มโลกลืม <laughs> เขียนบอกช้างตัวโง่เลย โง่เหมือนหัวแคลมหัวแคลนหนึ่ง มานอไว้นอปาบึ้ม บึ้มหมอบึ้มเพื่อนเราบึ้มให้โอเคเก็บเลยมันนอไปได้ มาตีป้อมไป เฮ้ยโอ้โหทีเดียวแม่งกดกันวันอะไร แต่เอ้ยช้างเอ้ยช้างมาครับแยกล่างส่วนไปเบเฮตันช่วยทีเดียวโอ้โหเจอปลดอาวุธก่อนเราถอยมาครับนี่ถอยมากับร่างดีไกลเอ้ยเต่าโดนปลดอาวุธเดียวโดนปลดคอนตันใหญ่ ไปไหนแปลงร่างรอโดนปลากระดองเบเฮโดดมาแล้วตายกลางอากาศชิปหายแล้วโอ้โหเหลือ เท่าไหร่อ่ะไม่ถึง100อ่ะ แตนกู ตีบ้านไปออกสะท้อนไปเอ้ย ตีบ้านไปแซนคนจริง คนจริงตีบ้านฟินมานี่ฟินมายิงช่วยฮะ ฟิน แอะเอ้ย <laughs> คุยตายอยู่ดีไอ้เหี้ยนึกว่าจะรอด <laughs> นึกว่าจะโชว์ช่ำซัมเบ้เอา อย่างงี้เสร็จดี เอาเคนมาช่วยแล้วเว้ยเคนมาเอาไปเคนยู เต่ามุดหนีก่อนนะครับเปิดสะท้อนนะครับผมเคน โดนใบอยู่โดนปลดอาวุธอยู่ไม่ได้กระชากมาหลบได้ครับอยู่อ่ะอยู่เอานอแล้วกันเอานอแล้วกันเก็บเนวานอไปได้ฮะว่าไงเต่าอุ้ยตีติดตันด้วย เยสเอาเรื่องช้างมาเรียบร้อย เต่าแมงล้อเฉย อุ้ยสกอร์มัน50-40วันนี้ดีได้2ทางครึ่งมาละ อาจจะมีเกมเผ็ด ได้วิงโบแล้ว เบเฮบอกใครเอาฟ้า นี่ สาฟ้าทำให้บูบูสามารถโจมตีและทำความเสียหายได้แม้ไม่อยู่ใกล้ Wildsoul นี่ไม่แก้หรือเปล่าไม่รู้แล้วก็มี skill ใหม่
Naturally.
ไม่ต้องเอาก็ได้มั้งไม่ได้เล่น
They might be bigger than me, but I'm not.
ไอ้บูบูเท่าไหร่แหละ บูบูแค่ เอาไป stack creep ชน creep ตอนนี้ไม่ต้องมีบูบูก็ได้ละ
It's GG.
แต่ก็ใช้อยู่นะใช้ skill slow อะไรเงี้ย
On the trail!
ช่องเรายังไม่เต็มเลยขาดอีกช่องหนึ่ง ก็ถือว่าใช้ประโยชน์อยู่นะ เหมือนบางคนเล่นเจมินายแต่ไม่กด ulti แยกล่างเลยก็มี เล่น Wildsoul แต่ไม่เล่นบูบู <laughs> เล่นวอลบีแต่ไม่เอาหมาเอามาก็มี เหมือนแบบสุ่มว่า อันนี้ก็ถือว่าเล่นอยู่ใช้ประโยชน์ให้ได้สูงสุด โอ้ยช้าง ulti มาทีเดียวช้าง ป้าบ ตายหมดไป มาเด้ลุมเด้รอไลโอแซนลงมาครับนี่ Wildsoul ยิงฟรีด้านล่างนะครับเก็บวินดีไปได้บูแซกโอ้โห ของคนละโยชน์แล้ว แมงวอฮะถุงไม่มี ไม่ต้องสนใจครับเหลือบาร์เดียวครึ่งเดียวครับ
On the trail.
ไปตีบาร์แรกดีกว่า มาอะไร อ๋อดันคีปก่อน น่ะดูจากมาเล่นเนี่ยแทบจะแปลงร่างได้ตลอดเวลาเลยไอชาร์จ50เนี่ยแม่งเพียงพอต่อการเล่นแบบเหลือๆเลยครับโอ้โหโดนเสกชิบหายแล้วเอาไม่ตายเว้ยเอามาสวนอุ้ยโดนปลดอาวุธโอ้โหนะฮะรอปลดอาวุธหมดก่อนโอ้ยฟอร์ดวูฟจับขาไว้ฮะนี่ปาบปาบทีเดียว
Naturally.
แหมโดนเสกก่อนดีไม่ตาย เรียบร้อยสามทาง
I have survived for many years.
เนี่ยครับ แบบชิวๆเลยนะ50ชาร์จแบบเพียงพอในการเล่นแบบสบายๆเลย ไม่มีแบบขาดตอนที่กำลังเล่นแล้ว ล่างหมดแต่ไม่มี
Say hi to my BFF!
อ๋อ skill 3ให้บูบูอ่ะดูดเลือด 25% แต่พอมันเป็น ulti อ่ะมันจะได้ความสามารถของบูบูด้วยก็คือได้หยุดดูดเลือด 25%
Naturally.
นะโอเค
It's GG.
แปลงร่างกลายเป็นแบบ มี ความสามารถของบูบูเนี่ยบูบูก็มี skill ของมันเนี่ย2 3 4ว่าไป
They might be bigger than me, but I'm not scared. I can do it!
นะพิมพ์มาไม่รู้มาใจหมาอะไรก็ไม่รู้ นะครับก็ จบเกมครับผม เล่นตัวก็โกงไอสัตว์กากนี่ <laughs> ด่าใครด่าช้างอ๋อ ช้างตัวโกงอันนี้ มา24ตัวแล้วครับรอจบ เอ้ยแยกล่างโอ้ย นี่ล่างโอ้โหล่างปลอมยิงโคตรเจ็บครับ25ไปแล้วไป ก็จบโอ้ย26ว่ะ นะจบที่26ตัวครับผมตอนนี้ก็ เอาเรื่องอยู่แบกอยู่ไปแล้วบ๊ายบาย